สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับ ISUZU MU X นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ เรามาติดตั้งนะครับ กาญจนบุรีนะครับ ศูนย์กาญจนบุรีนะครับ ลูกค้าจะออกรถวันที่ 12 นะครับเนี่ยทางศูนย์แต่งให้หล่อๆเลยนะครับ หล่อมากนะครับคันนี้ เรามาดูงานติดตั้งนะครับ กล้องหน้าหลังนะครับ เรามาดูมุมมองจากด้านหลังกันก่อนเลยนะครับ เราเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ตัวกล้องนะครับ เนี่ยครับจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยเห็นไหมครับลูกค้า ไม่เกะกะนะครับ อยู่ตรงกลางมีขนาดเล็กนะครับ แต่ว่ามีจอให้เห็นว่ากล้องบันทึกหรือไม่บันทึกนะครับ เราก็จะอุ่นใจนะครับ แตกต่างจากไม่มีจอนะครับ แล้วกล้องหลังก็จะเก็บไว้ข้างในแบบนี้เลย เห็นไหมครับ จะอยู่ข้างหลังจะมุมมองก็จะเข้ากับ พลาสติกสีดำของ ตัวรถเลยนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ ตัวกล้องหลังว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เรามาดูเลยนะครับ งานติดตั้งแบบเนียนๆนะครับ รับประกันครับ ใช้นานๆนะครับ ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องนะตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมลูกค้า ตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้เลย ยึดแบบ 3M เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องเจาะไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ แล้วก็ร้อยสายผ่านท่อให้เรียบร้อยนะไม่ต้องกลัวน้ำเข้านะครับ แล้วก็ตามขอบต่างๆนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เราเก็บให้เรียบร้อยเนียนเหมือนเดิมนะครับ สายจะผ่านมาตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีรอยนิ้วมือนะครับ มุมมองจากแถว3นะครับ ก็เห็นไหมครับตัวกล้องก็จะเนียนไม่บังนะครับ สายตานะครับ ไม่บังสายตาเรานะครับแล้วตัวกล้องมาดูใกล้ๆนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ บางคนกลัวว่าจะโดนเซ็นเซอร์นะครับ ไม่โดนนะครับ จะอยู่ด้านล่างพอดีเลยนะครับ เพราะตัวกล้องมีขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่มากเป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับ มุมมองกำลังสวยๆเลยนะครับ ตัวกล้องครับ กล้องหน้าก็จะได้ความชัดเป็น 4K เลยนะครับ งานเรียบร้อยดีทุกอย่างทุกจุดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อทางเพจได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับรับชมนะครับ สวัสดีครับ